สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสาลิก็จะมาสวอชสีลิปทั้งหมด หก เฉดสีค่ะ จากแบรนด์ Pananchita นั่นเองนะคะเป็นลิป matte ออร์แกนิกค่ะลิป matte แบบเนื้อนุ่มด้วยนะคะ เวลาทาลงบนปากแล้วปากของเราก็จะไม่แห้งด้วยค่ะเพราะมีสารบำรุงด้วยนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เวลาทาลงบนปากแล้วเนี่ยไม่ติดแมสด้วยเหมาะกับยุคนี้มากๆเลยค่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มสวอชกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับการสวอชสีทั้งหมดหกเฉดสีด้วยกันค่ะถ้าเกิดถามตัวสลีว่าชอบสีไหนมากเป็นพิเศษนะคะต้องตอบเลยว่าชอบหมดทุกสีเลยถ้าจะแบบว่าสีผิวไหนก็แล้วแต่สลีว่ามันเข้าหมดเลยแล้วก็เหมือนถ้าเกิดแบบว่าเราจะออกงานหรืออะไรแบบเนี้ยก็สามารถแบบว่าเลือกสีที่แบบว่ามันดูโดดเด่นก็ได้หรือว่าวันไหนที่เป็นแบบ everyday look เราก็ทาแบบว่าสีอ่อนๆก็ได้นะคะควรมีอย่างยิ่งเลยค่ะร้านนี้แนะนำเลยนะคะเพราะว่าเวลาทาลงบนปากแล้วอะตัวลิปนะคะเขาจะช่วยบำรุงริมฝีปากของเราด้วยอันนี้ love เลยค่ะลิปอะค่ะมีความหอมมากเลยหอมละมุนแล้วก็กลิ่นผู้ดีมากเลยนะทุกคนเวลาทาลงบนปากแล้วค่ะมันจะไม่ติดแมสอันนี้มันดีมากเลยนะเหมาะกับยุคนี้ค่ะซึ่งเราใส่แมสกันทุกวันเนาะ สำหรับสาวๆคนไหนที่สนใจนะคะคลิกได้เลยค่ะสามารถสั่งซื้อได้เลยเนาะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ